วิธีในการสร้างพลังใจนะคะ ในวันที่เราเจ็บป่วยค่ะ หลายคนนะคะมีความทุกข์ หลายคนจมปลักอยู่กับความทุกข์ที่ตัวเอง มีความเจ็บป่วย มีโรคภัยไข้เจ็บ หรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับตัวเองทำให้ตัวเองไม่สามารถที่จะทำกิจกรรมหรือมีความรู้สึกแบบมันความเจ็บปวดอะค่ะมันทำให้เรารู้สึกอ่อนล้า ความรู้สึกเจ็บปวด มันทำให้เรารู้สึกว่า โอ๊ยทำไมโลกนี้มันช่างไม่ยุติธรรมสำหรับฉัน หยุดความคิดแบบนี้นะคะ แล้วกระตุ้นพลังงานกับตัวเองค่ะ บอกกับตัวเองด้วยความตื่นเต้นว่า โคตรโชคดีเลยดีนี่ โคตรโชคดีเลยที่เธอเนี่ยเป็นแค่นี้ โคตรโชคดีเลยที่เธอโคตรแข็งแรง โคตรโชคดีเลยที่เธอได้ป่วย เธอจะได้รู้ว่า เธอจะต้องดูแลร่างกายอย่างไร โชคดีจังเลยดีนี่ที่เธอจะได้มีโอกาสนะคะ ได้พักผ่อนบ้าง เห็นไหม เราเกิดปัญหาแต่เราเอาสติและปัญญาเข้าบอกกับตัวเราเองว่าเราป่วยโชคดีเราจะได้มีเวลาดูแลตัวเอง เราป่วยโชคดีที่เราจะได้มีเวลาพักผ่อน เราป่วยโชคดีที่เราจะได้รู้ว่าคนป่วยเขารู้สึกอย่างไร ในขณะที่เขาจะต้องทำงาน เรารู้ปุ๊บเราจะได้ออกมาสร้างพลังใจให้กับคนเหล่านั้นค่ะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานะคะ ถ้าเรามองว่ามันแย่ ร่างกายเรานะคะ มันจะแย่เลย เพราะครูนะคะ เคยเป็นประสบอุบัติเหตุเดินไม่ได้ ขาสองข้างเดินไม่ได้เลย ต้องใช้วิธีคลานไปเข้าห้องน้ำ สิ่งหนึ่งที่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคะ ที่ไม่ได้เรียนรู้เรื่องกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ครูก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมเราถึงโชคร้ายขนาดนี้ แต่พอได้มีโอกาสมาเรียนรู้ปุ๊บ ครูก็เลยบอกกับตัวเองว่าโคตรโชคดีเลย เราจะได้เข้าถึงจิตใจของคนที่เขาเดินไม่ได้ โคตรโชคดีเลย เราจะได้พักผ่อนมีเวลาอ่านหนังสือทำนู่นทำนี่ โคตรโชคดีเลย ที่เราจะต้องเลือกกินแต่ของที่มีประโยชน์ เพราะว่าการเดินมันลำบากใช่ไหม ถ้าเราเนี่ยไม่ดูแลอาหารการกิน มันอาจต้องทำให้เราเนี่ยเดินไปเข้าห้องน้ำหรืออะไรต่างๆลำบากมากขึ้น เห็นไหมคะทุกอย่าง ถ้าเรามองว่ามันบวกชีวิตเราจะบวก ถ้าเรามองว่ามันดี เราจะเห็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้ตัวเราเองมีความสุขแบบง่ายๆสบายๆนั่นเองค่ะ